สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะสวัสดีทุกทุกคนทุกช่องเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เจ๊ดำเนาะค่ะหายหน้าหายตาไปโดนเนาะจ้ะ
แมนขายหมูยากน้ำขายของ
อ๋อไปขายของ
ค่ะ ขายหมูปิ้งย้วยขางโรงพยาบาล
ค่ะโรงพยาบาลไสจ้ะ
โรงพยาบาลหนองหาน
อ๋อ
โรงพยาบาลหนองหานจ้อยตัวลุงเก่าเฮาหั่นแหม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเลยบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
แมนบ่ค่อยมีเวลา
ห่างหายไปโดน ครับเอ่อได้ยินว่าย่าเสียบ่ค่ะ
ค่ะยาเสียไปเพิ่งจะเผาไปบางวันอาทิตย์บางนึงนี่ล่ะค่ะเพิ่งจะกลับมากันก็มาเลิกเพชรใหม่แน่หั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็เลยเป็นที่ไปที่มา
ค่ะที่หายไป FC ตะกี้
แมน
FC บอกให้ตามเจ๊ดำกับบ่าวใต้
จ้า
ยังสิไหมค่ะตะกี้เนาะพี่บ่าวใต้เห็นไหม
ค่ะแมนแมนค่ะ ค่ะ เพราะว่าเลขพี่บ่าวแกเข้าดูแต่ว่าแกบ่ค่อยได้ลงช่อง
ค่ะ
ค่ะเลขรับเลขหยังเพิ่นเข้ามาอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงช่องให้เพราะว่ามันยากหลายอย่าง
ค่ะ
แต่บอกง่ายๆคือร้อยเอาผู้เดียว
ร้อยเอาจนได้ไปออกไปจองซี่ประตูบ่
แม่นค่ะกลับขึ้นมาจากงานศพก็ได้จากหกสามไอ้แม่พี่บ่าวเพิ่นให้น้ำแน่
ค่ะ โอ
ก็เลย้ร่วมกันก็เลยจองสี่ประตูให้เราเราอยากได้พี่บ่าวแกอยากได้ก็เลยเอาจองกระจอง
ค่ะ อ๋องวดก้อนนี้ได้เต็มๆคือหกสาม
แม่นค่ะได้หลายทุกช่องทางคือกัน เพราะว่าโว้ยเพิ่นก็บอกคักหายเนาะเฮอ
เพิ่นบอกก่อนเพิ่นเสียบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ตอนเสียตอนนอนเป่ากันอยู่ในโรงนี่ล่ะหล่น
อ๋อ ตอนไปเฝ้ากันเพิ่นบอก
แม่นเพิ่นบอกพี่บ่าวแกไปนอนแม่นบ่เพื่ออั่นแม่เราเป็นแม่พี่บ่าวเนี่ย แกเป็นคนมักซื้อหวย
โอ
จะซื้อซ่องทางได้ก็สร้างต้องโทรมาให้ลูกชายซื้อให้
้ เรามักแซงโชคแซงดวง
แม่นมักซื้อมักแซงโอ้ย
ค่ะ
เป็นอีหยังที่มักมากเลย
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลย เออ ก็เลยพี่บ่าวก็เลยไปขอ ไปนอนเฝ้าก็น่าสันไปนอนเฝ้าอันโล่งอันหน้าโล่งแม่นะไปนอนเป็นหมู่แม่นั่นล่ะแกเลยบอกว่าอันที่ไปนอนเพื่อคุณนายนงเย้าอะแม่เล่าหั่นละ
จ้าจ้า
ให้เลขก็สั่นเรามักซื้อเลข
ค่ะ
นอนเบิดขึ้นก็บ่ได้วันนี้ตีสี่ก็เลยไปจุดธูปให้เลยไปจุดธูปก็เลยว่าแม่ พี่บ่าวแกมานอนเฝ้าแม่ทั้งคืนแม่ไม่บอกหวยเลยหวยไก่ออกแล้วมักตัวใดเฮาได้วางที่เฮาเป็นคนมักบอกแบบนี้ก็เล่าเนาะ
ค่ะ
มักตัวใดสิได้ซื้อ ดังปึ้งเที่ยแรกเอาเฮาก็หันซ้ายหันขวาอันก็บ่มีผู้ใดนะหมาแมวก็บ่มีก็เลย
ค่ะ
ปึ้งอีกเที่ยสองมันเอ้าเฮาก็ซองรอดเข้าไปใต้โลงรถแล้วเนาะความอยากหูอยากเห็นของเฮา
ค่ะ
ความอยากหูอยากเห็นนั่น
อืม
เพื่อมีแมวหรืออีหยังอยู่ทางใต้จังซี่บ่
นะ แม่นนั่นล่ะเออ ปัดที่นี่ก็เลยห่วย มันแมนอยู่บ่บ่แม่นเราสิบอกเลขว่าท่านบอกเลขก็บอกโลดอะปึ้งใส่ป้ายอันอันอายุเราเพิ่นติดไว้ข้างอันอันโลงกระซือเพิ่นนั่นแหม
ค่ะ
63นั่นแหมแลนออกมาบอกผัวเลย
อยู่เจ๊ดำอยู่คนเดียวบ่ค่ะกับ
กับผัว แต่ว่าผัวบ่บ่ได้ยินอยู่กับพี่บ่าวเนี่ย
อืม
พี่บ่าวก็อยู่ข้างแหละแต่ว่าเฮาเป็นคนจุดธูปเป็นคนเว้านะเฮาเป็นคนปากเว้าแบบนี้
อ๋อจุดธูปแล้วจม
อ
อยู่แล้ว
ปากจมคอกั
นั่นล่ะ
ืม
บเพิ่น
เออ จมปากเพิ่นก็แลนออกมาจนน้องสาวแล้วถามว่าพี่หมอนเป็นอะไรสันถามว่าอุ้ยแม่เคาะลงบอกใครอยากถูกหวยซื้อเลยหกสามพี่บ่าวก็ประกาศเบิดงานเลย
ป๊
ผู้ใดถามก็เบิด
บ่แม่นถูกหมดบ่
เบิดทุกคนเลยเฮกันแตกตึมๆในงาน คนที่ว่าอันทันถือเลขสิมาเป็นเจ้าภาพงานให้ได้ลอตเตอรี่สิบใบได้มาเป็นเจ้าภาพงานให้
โอ้เพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพให้อีหลี
แมนเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้พร้อม แล้วประกาศบอกกลางงานเลยพี่บ่าวใครอยากถูกหวยซื้อเลยอายุนงเยาว์หกสาม
อ่า ค่ะ
ใครถามน้องก็บอกแบบนี้ FC ทักมาในดอกในไร่แล้วส่งให้เบิดหกสามนะ
ป๊า
อืม
หั่นล่ะได้หลาย
ดคือ โอ้ยคันสั่นคันแม่นฮู้ก็เลยสิ
อืม
FC เลยสิถูกนำหลาย
แม่นแม่นถ้าถ้าเฮ็ดไอ้อั่นลงคลิปลงหยังคือเก่าหันคือได้ถืกน้ำหลาย
ก็คือว่าล่ะ
อันนี้ก็ว่าเจ้าของอยากงานก็ส่งให้แค่ว่าผู้ทักเข้าไปถามเท่านั้น
อ๋อสำหรับ FC ที่ที่
อืม
แม่นเออที่เคยขอนั่นล่ะนั่นล่ะพี่บ่าวแกจะส่งเลขให้อยู่ตลอดนั่นน่ะเขาเจ้าก็ถืกน้ำหลาย
เคยขอถ้าเขาไปเอาส่วนตัว ค่ะ
เพราะว่าเลขพี่บ่าวก็เข้าดูหั้นนะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยแบบว่า เออ แต่ว่าก่อนไปบุญเดือนสิบหันแม่เพิ่นบอกว่า ถ้ากูตายนะกูใส่ลูกกูรวยเบิดสุคน ไปบุญเดือนสิบไปศาสตร์เดือนสิบพระเจ้านะ
อืม ค่ะ
เราอยากไปหาพี่หาน้องก็เลยไปหั่นล่ะ
ค่ะ
หั่นล่ะบัดนี้กัน ถ้ากูตายกูเป็นหยังกูใจลูกกูรวยเบิดทุกคนกูสิว่ามันลำบากดอกอะนะ
เว้าว่าน่ะ
แล้วว่าเว้าเต็มสองหูก็คักนี่แล้วได้บ่ทันได้อาทิตย์ก็ยังเพื่อนเพิ่นโทรมาว่าเราเบิดแล้วนั่นแหมก็ยัง
อ๋อจ้ะโอ้ตอนตอนนั้นคือเราเว้าตอนเราอั่นเราบ่ทันได้
ดีๆอยู่บ่ได้เป็นหยังบ่มีโรคมีภัย
เราบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะ
แม่นเลาบ่ทันเสียชีวิต ดีๆอยู่
เราบอกว่าอั่นสิให้ลูกให้เต้ารวยทุกคน
แม่นให้ลูกให้เต้ารวยทุกคนเลาว่านั่นน่ะ
พอเราเสียแล้วเราก็เคาะกะโลงบอกเลย
ลูก โลงบอกเลยหกสามปังบาทเดียวเฮกัน เบิดงานเกือบงานแตก
ได้อีหลีเนาะ
อืมได้หลาย ได้กันเบิดงานผู้เราก็ว่าได้ลอตเตอรี่ผู้ใดมากก็มีหกสามไม่ถามกันบึมบัมบึมบัม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเอาว่าขายดีให้ลอตเตอรี่มือนั้น
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาบานนี้งวดวันที่16เด้อค่ะเจ๊ดำ
เออ งวดวันที่สิบหกนี่เราขอแม่เราไว้แม่เราก็มาบอกเราอยู่ว่าพศเกิดแม่เรานะบ่ทันได้บ่ทันได้ออกมันสิออกพศเกิด
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะ
จ้ามามาบอกพี่บ่าวเลย มาบอกมาหาลูกเราเลย
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่างวด63น่ะเพิ่นแม่น
เมียนเคาะลงใส่เลยเคาะสดๆจนเจ้าของตื่นเบิดพุ่นแล้ว
ค่ะ พี่ดำเป็นคนอยู่กับเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็เคาะ
อืม แมน
แล้วบัดนี้ล่มไปตีบ่ไปตีหม้องอัน
บ่ล่มแล้วปึงออกมาคักๆนี่แหล้ว
รูปเลาเด่นออกมาน่ะ
กัดแทกออกมาจังซี่โลดคือจังว่าเฮาเคาะฝาเฮียนนั่นใส่จังซี่แหม
ค่ะ แล้วมันเลยเป็นอันพศ
ก็จนว่าตื่นทันทันบ้านเฮาก็สิว่าผีหลอก
อ้น
อายุ
เป็นอายุเนาะ
แม่นเป็นอายุเราคันบ้านเฮาก็สิว่าผีหลอกเออนั่นล่ะไปอันนั้นเลขเจ้าของนี่เลขเจ้าของอันมานั่นมักตัวเดียวกันอยู่กับพี่บ่าวหั่นน่ะเพราะว่าแม่เราเป็นคนมักเนาะ
อายุ 63 ปี ค่ะ
เจ้าของก็เออเอาตัวนั้นแต่ว่าเลขของเจดำหั่นคือ เจดำฝันซื่อๆก็เลยอยากสิบอกบัดหามันได้บัดหามันถูกเพราะว่าส่วนมากอะพี่บ่าวแกที่เป็นคนมักซื้อเลขมันสิเข้าได้ของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นนั่นล่ะกับของเลขเลขกันรับเจดำมาล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่ะเลขรับเจดำนี่เพิ่นก็เข้ามาสู่งวดเด้แต่ว่าบ่เอาลงช่องซื่อๆอักเอา
วันนี้ได้มาไปจ้ะอย่า
ได้มาแล้วเขาเจ้าส่งให้แล้วบ่อักงวดนี้บ่อักสิบอก
อย่าอากเด้อ อืมค่ะ
จ้ะ มามา
เป็นเลขลับแมันบ่ค่ะ
เป็นเลขลับเจดำ
เป็นเลขลับเจ๊
ถูกมาทุกงวด
แมนจ้ะ
ดำ
พร้อมจดนะครับผม
อ๋อ
เป็นเลขลับเจดำมันสิมาสองหกบ่สองหกสองเก้านี่ล่ะเพิ่นให้มาน่ะ
เลขลับใช่ไหมครับ
แมนสองศูนย์สองเก้าบ่สามเก้า
อืม
มีจะครูค่ะ เลขลับ
เปิดเลย
มีอยู่สี่คู่
เลขลับเพิ่นให้มาสี่ครู
สี่คู่
หันเปิดเลย
มาสี่คู่เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะนี่นี่นี่มาสี่คู่
อ่ะโชว์เลยนะครับผม
โอ
นี่นี่อันนี้นี่
นี่นะครั้บผม
นี่มาเท่านี้ค่ะเลขลับนี่นี่
อ๋อเลขลับสี่ครูสอง
ค่ะตัวนี้มันตรงกันกับพี่บ่าวนี่ก็เลยวงไว้ให้
อ๋อจ้ะ
ค่ะสำหรับผู้งบหน่อยเด้อค่ะนี่
อืม
ค่ะ นี่
แล้วสามตัวมาจากไหนค่ะ
สามตัวนี้บ่
ค่ะ
มันเป็นเลขลับมาด้วยกันเนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นกระตัดออกมาให้
อ๋อ
อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถที่เขาวัดพระเพิ่นทวงหมู่บ้านนี่
อ๋อจ้ะ
เนี่ย
มีพระท่วง
จ้าทวงทะเบียนรถเจ้าของเลยเอาลงให้นำบัดนี้มี FC ไปมาก
อ
เพราะว่าเป็นหยัง
นั่นน่ะ
ืม
เพิ่นคือท่วงคือทักเนาะ
จ้าอยู่ซื้อกระท่วงกระทักขึ้นมานั่นทะเบียนรถนั่นน่ะเอ้าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นคือสีฮู้จักว่าทะเบียนรถเฮาอะนะนี่
อ่า
ครับผม
อืมเอาเบิ่งนำกันทุกคนนี่นี่แต่ว่าเลขลับเพิ่นวงให้แค่ว่าสองศูนย์เพิ่นเน้นให้สองศูนย์แต่ว่าตัวนี้นั่นมันเป็นนั่นตรงกันกับของพี่บาก็เลยวงไว้ให้
อ๋อ
ครับ
เนี่ยเนี่ย
จ้า สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยมันตรงกับพ่อสอเกิดของแม่พี่บ่าวเนาะค่ะ
เมน เมน เมนมีเท่านี้ส่วนมากเขาจะส่งมาให้บ่หลาย แต่ว่าฐานได้เข้าก็คือส่วนมากสิเป็นเลขล่างของเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้โ
ถ้าว่า
ที่ลงนะ
ห
ถ้าว่าใครที่เคยติดตามพี่บ่าวกับเจ๊ดำเลขลับเจ๊ดำนี่จะเข้าบ่อยนะครับ
เออ
ค่ะค่ะ
ผม FC
โอ
ใช่
ถามอยู่
้
ครับ
FC ถามหาเยอะค่ะแต่ว่า
ครับผมเพราะเลขนี้เป็นเป็นหมู่ที่ว่าอยู่รังสิตนะครับ จะเป็นคนส่งมาให้
อ
ส่งให้ทุกงวดแล้วก็เข้า
ื ม
แคปหน้าจอเลยนะครับผมเพราะว่า
เข้าสองงวดสามงวดก็สิเว้นไปอีกเที่ยนึงแล้วจัง
มีหลายกล่องหลาย
ครับ
ครับ
สิเข้าอีก
ช่องนะครับผม
บางทีก็เข้ามาสองงวดสามงวดติดเว้นสักงวดแล้วก็เข้าอีก
ส่วน ส่วนมากจะเข้าสองหรือสามครับ
เนี่ย
จะเข้าสองตัว
เข้าสองตัว
สองตัวจะเข้าบ่อยนะครับผม
เข้าสองตัว
อ๋อสองตัวจะเข้าบ่อยเนาะ
โอ
แมน
ครับผ้ม
เนี่ยนะครับเลขลับเจ๊ดำนะ
นี่ค่ะ
แต่
แต่
ครับ
ค่ะ
บ่แน่บาง
แต่ถามว่าลงแค่นี้ให้ FC กลับไว้ด้วยนะครับผม
กลับด้วยใช่ไหมครับ
กลับไว้ด้วยนะครับผม
แมนแมนกลับไปน้ำแน่
บนล่าง
เอาชัวร์ๆเลย
เอาซัวๆ
บนล่างไปกลับ
โอ
บนล่างนะครับผ้ม
ปัดสีว่าของเขียนให้บ่กลับปัดสีมา
เขา
เออ
อืม
ว่าให้
ว่าที่ว่าเขียนให้บ่กลับอะนะ
วายใช่
อีกเนาะ
กลับไปนำแมน
ครับผม
คันเอาเขียนกลับมันจะสิเต็มกระดาษโพดเนาะ
เจ้าของแบบว่ามันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้นั่นก็เลยบ่ค่อยได้เอาลงช่องมีแต่ซื้อเอา
จ้ะ
จะมี FC ที่ทักมาถามพี่บ่าวก็จะมีอยู่ว่า
อืม
อ๋อ ถ้าใครทักเข้าไป
ขอ
แม่นค่ะ
ขอเลขพี่บ่าว ขอเลขลับเจดำถ้าวันไหน มีเลขพี่บ่าวเลขลับเจดำตรงงวดนั้นนะมักออกนะครับผม
จ้ะ
ถ้าตรงกันคือคือสิเป๊ะโลด
อืม
FC อยู่กรุงเทพอะนะงวด งวดหกสามพี่บ่าวส่งให้แค่ศูนย์หกสามได้หกแสน
โอ้
ส่งให้แค่นั้นแล้วก็แม่ค้าขายไอ้อันข้าวขาหมูตลาดนัดวันจันทร์ไปถามได้เลย
ค่ะ
เออ
อันนั้นก็ได้แต่เขาส่งให้แค่ศูนย์หกสามแค่นั้น
โอ
แต่งวดนี้มีตร
อืม
้
งนะคะ มีสองศูนย์กับสามศูนย์ตรง
ใช่ เมนค่ะ
แต่ว่าพี่บ่าวไม่ได้ตัด พศสองห้า
เมน จ้านี่
ศูนย์สามเนาะ ถ้า
ครับ
ครับผม
สังเกตดีๆ พศ เกิดของแม่พี่บ่าว
เมนค่ะ
ให้สังเกตดีๆตัว 20 แต่ว่าเลขลับที่เพื่อนให้มาก็คือ 20 ที่เพื่อนเน้น
เน้นเน้นสองศูนย์สำหรับคนงบน้อย
แต่เจ๊ดำก็เลยมาว่องเพิ่มให้ก็คือ 30 เพราะว่ามันตรงกับเลขพี่บ่าว
เมนสามศูนย์มันตรงกันนั่นล่ะค่ะ
อันนี้ FC เพิ่นสังเกตว่าถ้ามันตรงกันส่วนมากจะไม่หลุดไม่พลาด
ไม่พลาดนะครับผม
เออนั่นล่ะบ่หลุด
อืม
ให้จับตาดูตรงนี้ด้วยเนาะค่ะ
บ่พลาด แมนแมนค่ะนี่ค่ะ
ครับ
แต่ไอไอนี่ เป็นเลขทะเบียนรถค่ะข้างล่างนี่ พระเพิ่นท่วงเพื่อว่าเนาะปัญหามันแตกโปะงวดนี่
ค่ะ แมนจ้ะ
แมน
อะนะ
มันกับบ
ครับ
เดี๋ยว
แน่นอนเนาะ
เออมันบ่แน่นอนค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่
อ่ะ ขอบคุณเจ๊ดำเนาะจ้ะ
ครับขอบคุณคร
ครับผม
ที่แบ่งปันัแนวทางให้
บ
FC กลับมาแล้วบัดนี้คือสิบ่หายไปไสเนาะ
กลับมาแล้ว
ครับ
บ่ได้หายไปไส
ครับผม
ให้ FC ถามหาให้ตามได้เด้อเจ๊
ค่ะ ให้ตามได้ค่ะ
ตามได้ครับผม
ตามตามเจดำกับพี่บ่าวได้ค่ะตามได้
จ้า
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ